สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวไฟฉายดำน้ำยี่ห้อ Divepro นะครับ รุ่น เอส สิบ นะครับ ก็สามารถซื้อได้ตามร้านดำน้ำทั่วไป หรือว่าลองติดต่อครูสอนดำน้ำของเพื่อนๆก็ได้นะครับ โอเค อันนี้ก็จะมาดูแพ็กเกจด้านในกันเลยดีกว่านะครับ แกะออกมานะครับ จะเป็นถาดแบบนี้นะครับ ออกมา ก็จะมีคู่มือมาให้ด้วยนะครับ ตัวคู่มือมีไม่มีภาษาไทยนะครับ มีภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะบอก สถานะ วิธีการกดต่างๆนะครับ รวมถึงสเปคของตัวไฟฉายนะครับ มาดูอุปกรณ์ในกล่องกันนะครับ อุปกรณ์ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สายชาร์จ ยู เอส บี นะครับ จะเป็นแบบรุ่นเก่านะครับ ยู เอส บี Type B นะครับ นี่เป็นหัว ยู เอส บี แล้วก็จะมี สายคล้องข้อมือนะครับ เป็นเชือกนะครับ แล้วก็จะมี เหมือนยางรองมาให้นะครับ ก็มี stopper ปรับความกว้างได้นะครับ เอาไว้รัดกับข้อมือ นะครับ เวลาลงน้ำ แล้วก็มี O-ring มาให้สองวงนะครับ อีกหนึ่งชุดไว้สำรองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ที่ชาร์จถ่านนะครับ ก็เสียบชาร์จ ยู เอส บี ด้านบนแบบนี้นะครับ ก็จะเสียบแบบนี้แล้วก็เสียบกับที่ชาร์จโทรศัพท์ทั่วไปก็ได้นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ น้ำหนักก็เบาพอสมควรนะครับ ต่อไปมาดูที่ตัวไฟฉายกันดีกว่านะครับ ของผมเป็นสีฟ้านะครับ สวยเลย น้ำหนักคือใช้ได้เลยนะครับ ด้านหน้าเป็น แอล อี ดี หนึ่งดวงนะครับ หนึ่งหลอด ข้างหลังเรียบๆนะครับ โอเค ทีนี้ก็มาแกะดูด้านในนะครับ ด้านในก็จะเป็น O-ring สองชั้นนะครับ นี่จะเป็นขั้วนะครับ ขั้วนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ เป็นถ่านนะครับ ของ Divepro เลยนะครับ เป็นถ่านชนิด หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ สามจุดหก โวลต์นะครับ น้ำหนักใช้ได้เลยนะฮะ ขั้วแบนทั้งสองด้านนะครับ อันนี้ด้านในนะครับ ตัววัสดุนี่ ดีเลยนะครับ ดูดีเลยนะฮะ ดูดีใช้ได้นะครับ มาลองเปิดกันดีกว่า เวลาไขนี้ต้องไขให้แน่นด้วยนะครับ เพราะเพื่อป้องกันน้ำเข้า โอเค ทีนี้ วิธีเปิดไฟฉายนะครับ ให้กดสวิตช์ค้างไว้นะครับ ไฟก็จะติดขึ้นมานะครับ ที่ความสว่างสูงสุดนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ตัวไฟฉายก็จะมีไฟสถานะแบตเตอรี่บอกนะครับ กดธรรมดาหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะ ลดความสว่างลงมานะครับ กดอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นไฟสว่างน้อยที่สุดนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งก็จะกลับมาที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะไฟ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไฟฉายก็จะมีความสว่าง สาม ระดับนะครับ ทีนี้ไฟฉายจะมีโหมดไฟฉุกเฉินนะครับ โดยให้กดเร็วๆสองครั้งนะครับ ก็จะเป็นไฟฉุกเฉินแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นสัญญาณไฟ sos นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นไฟกระพริบนะครับ ซึ่งมีประโยชน์เวลาเราถูกเรือทิ้งนะครับ หรือว่าหลงทางขึ้นมาไม่เจอใครนะครับ ก็สามารถใช้โหมดนี้นะครับ เพื่อขอความช่วยเหลือได้นะครับ ก็จะเป็นไฟกระพริบนะครับ เป็น รหัสมอร์สนะครับ sos นะครับ ไฟฉายนี้ซึ่งถ้ากดธรรมดาหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเค ทีนี้มาดู องศาไฟนะครับ กับความสว่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดค้างนะครับ ก็คือเปิด ความสว่างค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะตรงกลางนะครับ สว่างแบบสว่างมากเลยทีเดียวนะครับ โอเค ลดลงมาระดับหนึ่ง ก็ถือว่าสว่างอยู่นะครับ นี้ระดับสุดท้ายนะครับ อันนี้ถือว่าค่อนข้าง สว่างไม่มากนะครับ ประหยัดแบตเตอรี่ด้วยนะครับ กดอีกครั้งก็จะกลับมาที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กดค้างไว้ก็คือปิดนะครับ โอเค ทีนี้สัญญาณฉุกเฉินนะครับ กด สองครั้งเร็วๆนะครับ ก็จะเป็นไฟกระพริบ sos ตัวไฟฉายนะครับ ถ้ากดธรรมดาหนึ่งทีนะครับ มันจะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ต้องกดสองทีเร็วๆนะครับ ถึงจะเป็น sos นะครับ กดค้างไว้ก็คือเปิดนะครับ กดธรรมดาขนาดเปิดก็จะเป็นการเปลี่ยนโหมดความสว่าง กดค้างไว้อีกครั้งก็คือปิดนะครับ สำหรับ ไฟฉายดำน้ำยี่ห้อนี้นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าวัสดุดีเลยนะครับ คือดีแหละ ดีเลยแหละ นะครับ เดี๋ยว ต่อไปนะครับ ก็ผมจะไปทดลองเอาไปดำน้ำจริงๆดู แล้วก็จะมาดูว่าคุณภาพใช้ในทะเลนั้นจะเป็นแบบไหนครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกด ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งด้วยก็จะเป็นพระคุณอย่างมากนะครับ วันนี้ก็ลาไปเท่านี้ สวัสดีครับ